เป็นหนึ่งกิจกรรมที่ถ้ามาสยามอ่ะต้องทำก็คือถ่ายรูปสติกเกอร์หุยน่ารักตรงนี้น่ารักมาก เฮ้ยมาถึงแล้วแบบเฮ้ยเขาทำใหม่หมดเลย รูปมันก็จะแนวเก๋ๆถ่ายย้อนไปก็เห็นตึกอันนี้แล้วก็คนมาถ่ายรูปกันเพียบ ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับบิงอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้เนี่ยเรามาทำคลิปพาทุกคนไปช้อปปิ้งคือเราพาช็อปมือสองบ่อยแล้วแล้วเราก็พาช็อปนู่นช็อปนี่บ่อยแล้วแต่ว่าเราพลาดสิ่งหนึ่งไปคือเราไม่เคยพาทุกคนไปเดินช้อปปิ้งที่สยามเลยคือวันนี้บิงจะใช้ชีวิตที่สยาม
มีทั้งพารากอน สยามร้อน
เพราะว่าเขาบอกว่าสยามล่าสุดคือทำใหม่แล้วก็มีความเหมือนเหมือนฮงแดซึ่งเราก็เลยคิดว่าเราจะพาทุกคนไปดูว่าสยามอัปเดตล่าสุดเลยว่ามีอะไรน่าช็อปน่าตำบ้างแล้วก็วันนี้คู่หูในการช้อปปิ้งของเราก็คือ ป๊อปแป๊บอะเป็นคู่หูในการช้อปปิ้งของบิงที่ดีมากๆเพราะว่าป๊อปแป๊บอะเป็นคนที่ไม่ค่อยห้าม
นี่คือดีนะ
แต่ก่อนอื่นที่เราจะไปนะคะเห็นว่าตอนนี้คือทำไมแดดมันแรงมากเมืองไทยคือแดดแรงไม่ไหวแล้วซึ่งอะไม่ว่าจะพาไปช็อปที่ไหนสิ่งหนึ่งที่เราเลี่ยงไม่ได้เลยก็คือเรื่องของการโดนแดดหรือว่ามลภาวะฝุ่นต่างๆนะคะวันนี้บิงมีตัวช่วยหนึ่งจะมาแนะนำเราจะใช้ก่อนที่เราจะออกไปทำกิจกรรมวันนี้นั่นก็คือ ตริงตัวนี้เลยค่ะจาก MizuMi นะคะเป็นตัว ยู วี Bright เอส พี เอฟ ห้าสิบ บวก พี เอ บวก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  Anti Pollution ค่ะจะช่วยกันแดดด้วยแล้วก็บำรุงไปในตัวนะคะเป็นเซรั่มกันแดดทาตัวตัวใหม่จากแบรนด์ MizuMi เป็นแบรนด์ที่หลายๆคนจะคุ้นหูคุ้นตากันอยู่แล้วเพราะว่าแบรนด์เนี้ยเขามีหลายอย่างหลาย item ที่ดังมากๆนะคะตัวนี้นะคะจะช่วยปกป้องสูงสุดแบบไฮบริดกันทั้งรังสี ยู วี ฝุ่นมลภาวะต่างๆแล้วก็ช่วยบำรุงผิวให้ดูกระจ่างใสใน สิบสี่ วันในนี้เนี่ยจะมีสารสกัดจากดอกซากุระแล้วก็ Kakadu Plum นะคะมีวิตามินซีที่สูงกว่าส้มถึงร้อยเท่าใครที่มีปัญหาคือมีสีผิวไม่สม่ำเสมอจุดด่างดำต่างๆเขาบอกว่าตัวเนี้ยคือจะตอบโจทย์มาก ต่อให้เราจะใส่เสื้อคลุมหรืออะไรใดๆก็ตามนะคือผิวมันก็จะโดนแดดอยู่ดีเฮ้ยหอม เราชอบเลยนะคือมันบางเบามากแล้วก็ซึมง่ายเนื้อมันไม่เหมือนทากันแดดเพราะปกติกันแดดที่ เอส พี เอฟ เยอะๆมันจะเหนียวแล้วก็เหนอะหนะคือกลิ่นมีความละมุนแบบน้ำหอมพรีเมียมแล้วคือที่สำคัญที่ชอบคือเวลาตอนที่มันเซ็ตตัวมันไม่ขาววอกคือเอาง่ายๆคือถ้าบางอันกันแดดอะถ้าทาบนรถมันติดเบาะไปแล้วแต่อันเนี้ยคือมันไม่แบบไม่ขาวแล้วก็ไม่เหนียวเหนอะหนะแล้วก็ที่สำคัญนะคะตัวเนี้ยเนี่ยไม่มีแอลกอฮอล์นะคะอ่อนโยนต่อผิวแล้วก็เป็นมิตรกับปะการังนะคะนำเข้าอุทยานได้เลยค่ะก็เดี๋ยวพร้อมแล้วเราไปเริ่มช้อปปิ้งกันเลยค่ะว่าสยามเวอร์ชันอัปเดตเราจะได้อะไรบ้าง Go ตอนนี้เรามาถึงสยามแล้วนะคะ เดี๋ยวเราคิดว่าเราจะไปร้านที่เป็นขายพวกแนวแบบ multi-brand ก่อน เพราะตอนนี้คือต้องการเสื้อผ้าอย่างมาก เนื่องจากว่าไม่ได้มาซื้อเสื้อผ้าสักพักแล้ว เราก็คิดว่ามันน่าจะต้องมีอะไรให้เราอัปเดตหลายอย่าง ซึ่งจะบอกว่าเฮ้ยมาถึงแล้วแบบเฮ้ยเขาทำใหม่หมดเลย ถนนมันจะกลายเป็นแบบพื้นเสมอกันอะ
ไม่รู้ว่ามันอาจจะมีบางวันที่เขาแบบปิดถนนให้แบบเป็น
เออใช่ น่าจะเป็นวันเสาร์อาทิตย์ปะนี่นี่นี่ตรงนี้คือแบบแลนด์มาร์คเลยตรงเนี้ย
walking street
I wish you could let it go. Just let it go. The beat drops and you hear the sound.
นี่มุมนี้เป็นมุมวัยรุ่นเขามาถ่ายรูปกัน ก่อนที่ไปช็อปก็รูปก่อน ตรงนี้เมื่อก่อนมันเป็นอะไรอะ
เป็นลานจอดรถ
แล้วก็เป็นซอยแบบปกติอะเขาก็ทำใหม่ให้เป็นแบบตึก แล้วก็มีลานตรงกลางที่แบบถ่ายรูปได้คือมันติดกับตึกสยามสเคปรูปมันก็จะแนวเก๋ๆถ่ายย้อนไปก็เห็นตึกอันนี้แล้วก็คนมาถ่ายรูปกันเพียบ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปช้อปปิ้งกันเลยดีกว่าไปค่ะ ร้านแรกเดี๋ยวเราจะพาไปร้านที่แบบเราชอบซื้อนะคะ ก็คือร้านแดดดี้ก่อนละกัน เพราะว่ามันอยู่ตรงข้ามพอดีตรงซอยสองเฮ้ยแต่งตัวเนี่ย ไม่น่าเลยร้อนที่
ร้อน
เนี่ยอยากจะเก๋อยากจะสยามแต่ชูชุดแบบโคตรไม่อำนวย ถ้ามาร้านเนี้ยประจำคือปกติปอแป๊บจะ
เก้าอี้ประจำตำแหน่ง
คือมันจะนั่งรอตรงนี้แล้วมันจะให้เราไปช็อปโอเคไปค่ะเฮ้ยน่ารักอ่ะ เฮ้ยตัวนี้ยังไงเนี่ย เจ็ดร้อยเก้าสิบเฮ้ยน่ารักว่ะเฮ้ยตัวนี้น่ารักว่ะ ตัวนี้น่ารักว่ะ แค่นี้ เฮ้ยนี่ได้ละหนึ่งเป็นไง อย่างรวดเร็ว อันนี้ของ Fallen Angel จะเป็นแบรนด์ที่มีความแซ่บ วาย ทู เค แล้วเดี๋ยวเราก็จะมาใส่กับตัวนี้ก็เข้าปะ F เฮ้ยน่ารักอ่ะ เอาเท่าไหร่ เป็นวินเทจหุยสี่ร้อยห้าสิบหุยน่ารักมากใส่ได้ไหมวะ ลอง เฮ้ยน่ารักมาก เป็นวินเทจดีมาก F ค่ะ อันนี้ดีงามมาก คือถ้าเป็นวินเทจอะซื้อเลย ถ้ามันมีเพราะว่าแบบมันมีแค่อันเดียว จริงๆไม่เห็นมันมีหลายสีด้วยนะ แต่บิงคิดว่าสีม่วงปัง อุ้ยน่ารักอ่ มีแต่ของน่ารัก ทางเราก็ได้ของแล้วนะคะ ปกติอะมาช็อปร้านนี้บ่อย เพราะว่าชอบซื้อของวินเทจ พวกแบบของมือสอง เพราะเขาจะมีของแบบใหม่ๆมาเรื่อยๆ เราก็จะมาซื้อประจำก็คือพวกของวินเทจโดยเฉพาะเลยนะ ตรงราวสุดท้าย คือปังมาก แล้วก็เดี๋ยวอันเนี้ยแวะถ่ายสติกเกอร์ก่อน จะได้ดูแบบเป็นวัยรุ่นสยามกลุ่ม ก็เดี๋ยวถ่ายค่ะ เป็นหนึ่งกิจกรรมที่ถ้ามาสยามอ่ะต้องทำก็คือถ่ายรูปสติกเกอร์หุยน่ารักตรงนี้น่ารักมากน่ารักมาก ไปค่ะปิ้น เมื่อกี้เสร็จที่ร้านแรกแล้วนะคะ เดี๋ยวต่อไปเราจะแวะร้านนี้ อันนี้เป็นอีกร้านหนึ่งที่เวลามาสยามมันจะชอบแวะก็คือร้านชื่อแฟรงค์ มันจะเป็นแนวแบบ multi แล้วก็ของอะเยอะมากๆ เดี๋ยวเราจะเอาไป try on ให้ดูนะคะ ว่าเราได้อะไรบ้างก็เดี๋ยวเข้าร้านนี้กันเลยค่ะ ร้านนี้ก็เป็นอีกร้านที่ผู้ชายก็มีผู้หญิงก็มี เฮ้ยอันนี้เหมาะกับแก น่ารักมากดูดิ เป็นเสื้อยืดอะอ่ะเขาซื้อให้แกตัวหนึ่งเอาตัวไหนอะไรไหนเฮ้ยหมีปะมันแบ๊วไปไหมวะอันเนี้ย
เดินสยามได้ของฟรีเฮ้ย
นี้น่ารักอ่ะ ห้าร้อยเก้าสิบ เฮ้ยน่ารักอ่ะ F F สรุปคนที่ได้คือป๊อปแป๊บค่ะ เฮ้ยน่ารักน่ารัก เสร็จจากร้านเมื่อกี้แล้วนะคะ คือร้านเมื่อกี้เอาจริงๆเวลามาซื้อจะชอบมาซื้อแบบเสื้อผ้าของป๊อปแป๊บเพราะว่าเสื้อผ้าผู้ชายจะเยอะก็คือร้านแฟรงค์แต่ว่าราคามันก็จะแบบเสื้อยืดหกร้อยเก้าสิบ แปดร้อยเก้าสิบอะไรอย่างเงี้ย มันจะเป็นงานดีไซน์บิงว่ามันก็สวยดีแบบแบรนด์
แบรนด์ไอจี
ไอ จี แต่ว่าเดี๋ยวต่อไปเราจะไปอีกร้านนึงคือปกติถ้ามาสยามมันจะชอบซื้อพวกแบบ multi brand อะเพราะว่ารู้สึกว่าเออเข้าไปทีนึงแล้วมันมีอะไรให้ดูเยอะ ซึ่งวันนี้เราก็ได้ของไปแบบหลากหลายอยู่นะคะแฮมเบอร์เกอร์เนี่ยมันเซลล์อะเนี่ยไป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 อันนี้แหละ
Twenty minutes later.
สรุปคือไม่มีอะไรที่เป็นสไตล์เรา โอเคร้านนี้ไม่ได้ เดี๋ยวเราเดินไปฝั่งนู้น ร้านตรงซอยที่เป็นลีโดทุกคนมันจะมีอยู่ร้านหนึ่งที่แบบ
ตรงร้านจ้องหูอะ
ของเยอะๆปังๆ วันนี้มันจะเป็นวันแห่งการเขาเรียกวันจ่ายแล้วกันก็คือวันจับจ่ายใช้สอย ร้านนี้เอง เอ เอส เอ พี เฮ้ยอันนี้น่ารักพี่น่ารักเนาะอันนี้น่าจะได้ใส่สีขาวคือน่ารักมากแล้วดูนิ่มด้วย ไปค่ะ เฮ้ยเสื้อแบบ วาย ทู เค มาก
ใส่ไงก่อน
มันคือเอาไว้ใส่ข้างในไงแซ่บ
อ๋อ
For my real rap niggas, man. We tired of that bullshit, man. Retire that. They don't really wanna hear the truth no more. Think they
เฮ้ยอันนี้น่ารักเป็นกางเกงยีนแนวที่แบบใส่แล้ว match กับเสื้อได้เยอะก็รับเฮ้ยจริงๆร้านเนี้ยก็จะเป็นแนวแบบราคาน่ารักหน่อยแล้วก็แบบของเยอะนะคะก็จะเป็นแนวหลากหลายวัยรุ่นวัยรุ่นแบบชุดว่ายน้องชุดว่ายน้ำมีหมดนี่คือหน้าที่ของแป๊บสภาพล่าสุดไหนๆตอนนี้เราก็ผ่านสยามเราก็เลยคิดว่าเดี๋ยวเราจะแวะเข้าไปซื้อ
วัยรุ่นวัยรุ่น
MizuMi อีกหลอดหนึ่งเอาไปฝากเพื่อนนะคะเพราะว่าเช้าใช้แล้วแบบติดใจมากแล้วเพื่อนก็บอกว่าอยากได้ครีมกันแดดช่วงนี้ก็เลยเดี๋ยวแวะเข้าวัตสันแล้วไปซื้อค่ะ ก็เดี๋ยวคิดว่าสยามร้อนอ่ะน่าจะหมดแล้วเพราะว่าเดินทั่วมากร้อนสุดอากาศเมืองไทยนั้นเอาเป็นว่าเดี๋ยวต่อไปอ่ะเราจะไปพารากอนกันนะคะเพราะว่าเรามีเล็งแว่นอันหนึ่งไว้ก็คือแว่นของซีลีนเดี๋ยวไปดูแว่นกันค่ะไปดิ
ปะ
เฮ้ยน่ารักมาก เฮ้ยน่ารักอ่ะ อันนี้แบบกิบตะมูตะมีมากอันนี้ก็น่ารักอันนี้หมื่นหกนะคะอันนี้เกินปุยมุยแต่ว่าอันเนี้ยน่ารักมากทุกคนห้าหมื่นเก้าแบบคือทรงมันดูใส่ง่ายปุยไล่นี้น่ารักมากแม่ อันนี้ถูกต้องสี่หมื่นเก้าค่ะ ก็วันนี้เราก็พาทุกคนช้อปปิ้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเอาจริงๆก็ได้ของมาเยอะอยู่นะถือว่าเป็นการเดินสยามที่ได้ของแตกแตนมากก็แอบได้ซีลีนมาสองอันกลุ่มก็เดี๋ยวเราเอาไป try on ให้ดูนะคะว่าของที่ได้วันนี้เนี่ยใส่ออกมาแล้วจะเป็นยังไงบ้างนะคะโอเคก็เดี๋ยวไปดู try on กันเลยค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับคลิปนี้ที่บิงพาทุกคนไปช้อปปิ้งที่สยามนะคะ เอาเป็นว่าเรามาอัปเดตให้ดูแล้วกันว่าแฟชั่นช่วงนี้เนี่ยเป็นยังไงบ้างก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้กันนะคะ อย่าลืมว่าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์